สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกๆท่าน วันนี้เรามาพบปะกันวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกห้า นะคะ นี่คือหลักฐานงวดที่ผ่านมานะคะ จากเลขสรุปด่วนปู่สามแปดแปดนะคะ ท่านสรุปให้เมื่อวันที่ สามสิบ โอ้ยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็เป็นบางงวด บางงวดท่านก็สรุปให้ บางงวดท่านก็ไม่สรุปให้ แต่ต่อจากนี้ไปสาวดำจะบอกให้ท่านเตือนท่านว่าอย่าลืมสรุปเลขให้สาวดำนะคะ สรุปเลขสรุปตั้งแต่วันที่สามสิบนั่นแหละเหมือนงวดนี้ท่านก็สรุปวันที่สามสิบเนาะสรุปวันที่สามสิบสาวดำก็ลงช่องอยู่แล้วก็สามสิบเอ็ดลงช่องวันที่หนึ่งไม่ได้เอาลงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเลขใหม่เพิ่มมาสาวดำก็เลยไม่ได้เอาลง เอาละผ่านมาแล้วผ่านไปผ่านแล้วผ่านเลยเอาใหม่นะคะ อันนี้ก็ให้ดูเป็นหลักฐานว่าเข้าบนล่างนะคะ อันนี้ของอาจารย์กทมก็เข้านะคะนั่นก็ท่านได้มาสามเจ็ดสองน่ะ แต่ตัดสองแต่ว่าท่านอันนี้เป็นเลขสูตรท่านนะไม่เข้าไม่เข้าท่านก็ไม่ทำอีกนะคะอ่า FC จะได้เข้าใจเนาะวันนี้นะคะเป็นวันที่สาวดำจะต้องได้ไปไหว้ผลไม้ น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มตามที่บอก FC ไปเมื่อวานนี้ไหว้ไม่ได้นะคะเพราะฝนตกหนักนะคะฝนตกอย่างแรงแล้วก็ตกหนักตกประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง คิดดูว่าน้ำท่วมสวนธรรมอะค่ะน้ำท่วมกระท่อมที่สาวดำตอนเมื่อปีกายปีที่แล้วเนี่ยสาวดำอยู่ที่สวนธรรมนะคะปีนี้ไม่ได้อยู่นะคะ ไม่กล้าอยู่คนเดียวนะคะ ก็บอกตามตรงว่าไม่กล้าอยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าน้องหนามเตยน้องน้องโอเขาก็ย้ายไปอยู่ข้างล่างที่ย้ายไปอยู่ที่ของเขาแล้วนะคะตรงที่อยู่นี่เป็นสวนธรรมนะคะสาวดำก็คนเดียวอยู่ไม่กล้าอยู่นะคะก็เลยไม่ได้อยู่เพราะพ่อปู่ไปจำพรรษาที่วัดป่าสัทธาธรรมที่วัดใหญ่นะคะวันนี้ท่านก็จะมาไหว้ปู่ย่าอยู่นะคะอันนี้เป็นเลขอาจารย์สออาจารย์สอนี่ก็เข้านะคะเห็นไหมคะแต่จับสูตรไม่สองตัวบนล่างไม่เข้าเลยนะคะแต่สามสองไม่มีค่ะท่านผู้ชมมีมีอะไรนี่มีเจ็ดเจ็ดสองก็มีเจ็ดสามก็มีมีเจ็ดหกไหมเนี่ยเจ็ดหกก็มีหกสองหกสองก็มีแต่ว่าสามสองไม่ได้จับอยู่ตัวเดียวนั่นเข้าดูสิคะเนาะ อ่ะพระเอก <laughs> พ่อปู่เจ๊ก นะคะงวดนี้ท่านจะให้ ตัวไหนรู้เรื่องวันนี้นะคะเพราะว่าจะไหว้ เสร็จเสร็จแล้วก็ แต่ว่า ของไหว้ ก็ได้ไม่ครบนะคะ แล้วของก็แพงแพง แพงมากค่ะ ปกติเราเคยซื้อ เอ่อ กิโลละ สามสิบห้า สี่สิบสูงสุดเนาะ เมื่อวานนี้ กิโลเกือบร้อยนะคะ กิโลหนึ่งก็มี สองลูกสามลูก สามลูกจ้ะ มีสามลูกอันนี้อันนี้พ่อปู่แสง ปู่ปู่โอ้ยปู่ชุมแพค่ะ ปู่ชุมแพนะคะ สาวดำเลขปู่ชุมแพสาวดำก็ลงให้ วันที่ยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละลงมาตลอดนะ อ่ะงวดที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะนี่เราก็มาดูอาจารย์ห้องลับห้องเลขลับนะคะ อาจารย์ห้องเลขลับท่าน บอกว่าห้องเลขลับนะคะ ไม่รู้ท่านชื่ออาจารย์ห้องเลขลับหรืออย่างนี้นี่แหละ อาจารย์อะไรเราก็ไม่ว่าเนาะขอแต่เลขเข้าเนาะ <laughs> อันนี้ นี่อาจารย์เลขลับ นะคะ ให้มาแล้วนะคะอาจารย์เลขลับ ตัวเลข เราดำไม่ได้อ่านบอกนะคะเพราะว่าถือว่าเขียนตัวใหญ่แล้วนะคะห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ ตัวบักเอฟค่ะ อาจารย์สอนะคะ นี่งวดเมื่อกี้นี้ของท่านก็เข้านะ อาจารย์สอค่ะเลขสวยนะเจ็ดสามห้าห้าหกเจ็ดศูนย์สามเจ็ด หกเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ห้าหกห้าเอ้ยศูนย์เจ็ดหกห้าขอโทษจ้ะ อย่างนี้แหละชัดเจนดี นะคะ อันนี้เลขปู นาสมนะคะ ปูนาสมอยู่ที่อำเภอแวงน้อยนะคะ ท่านอยู่ที่นาท่านโทร ท่านโทร มาบอกว่าเลขท่านเข้าทุกงวดนะคะ แล้วก็วันที่ตอนเช้าวันที่หวยจะออกน่ะ ท่านให้โทรไปเอาใหม่วันที่ วันที่หวยจะออกประมาณไม่ไม่เกินสามโมงเช้า โทรไปเอาได้เลยว่างั้นนะคะ แต่เลขแต่นี่เป็นงวดแรกที่ท่านให้ปู่นาสมอยู่ที่อำเภอแวงน้อยค่ะสาวดำเขียนไว้เองเลยนะคะเพราะว่าท่าน ท่านโทรมาบอกเป็นงวดแรกท่านบอกว่าท่านดูอยู่แต่ว่าท่านอยากจะให้สาวดำเป็นงวดแรกนะคะ ปู่นาสมในที่อำเภอแวงน้อยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูนะคะท่านเพิ่งให้เป็นงวดแรกนะ อันนี้อาจารย์พลกทมนะของท่านก็เข้านะคะงวดนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ย งวดเมื่อวันที่ หนึ่งกันยาน่ะเข้านะคะก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะกับเลขสวนธรรมนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะขอให้มันเข้าสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้ขอมันเข้าเนาะ ปู่ตาลนะคะ ปู่ตาลให้มาแล้วนะคะเลขปู่ตาลงวดนี้สูงสูงทั้งนั้นเลยนะคะ เก้าหกแปด แปดเก้าสองนะคะสองตัวมีเก้าสองกับ แปดหกนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด นะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ ให้แล้วเข้าทุกงวดมาจากไหนนะคะมันก็เป็น อย่างนี้อยู่แล้วเนาะ <laughs> ค่ะก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะพอดี สาวดำ ก็รีบเอามาลงให้ท่านนะคะเพราะว่าพอได้มาก็จะรีบลงให้เลย นะคะ วันนี้วันที่สี่กันยานะคะ วันนี้วันที่สี่กันยา เลขของ ของอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ผู้ใหญ่ใจเย็นน่ะ ไม่เข้ามาสามงวดนะคะ แล้วท่านบอกว่าจะให้ งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วถ้าไม่เข้าท่านก็จะงดก่อนถ้าเข้าก็ให้ต่อนะคะ เลขผู้ใหญ่ใจเย็น ไม่เข้าสามงวดติดนะคะ ก็ธรรมดาแหละเนาะอาจารย์นี่มันก็มีเข้ามีหลุด ไม่มีใครที่จะให้เข้าไปทุกงวดถูกทุกงวดหรอกค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เข้ามันก็เข้าทุกงวด ไม่ได้ค่ะมันก็จะมีเข้าติดต่อกัน ไม่ ไม่กี่งวดอย่างนี้แหละค่ะเนาะ ว่าเขาสามงวดเพิ่นก็เลยว่า ถ้าบ่เข้าสามงวดแล้ว ปูเศร้าให้ก่อนมันถ้าไม่เข้าสี่งวดบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> นะคะ ก็ไม่เข้า เอ่อ สี่งวดแต่งวดนี้ถ้าจะให้อีกงวดหนึ่งสามงวดนะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่นะคะว่าถ้าท่านให้ก็ คือให้เนาะถ้าท่านไม่ให้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ อ่าเพื่อนก็บอกว่าถ้าเข้าถ้าหลุดเงี้ยท่านก็ไม่อยากจะให้นะคะ ก็ แล้วแต่ บุญวาสนาของแต่ละคนดอกปู ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็บ่ถือคือกันจ้ะ มีผู้ใดเข้าไปตลอดดอกปู มีเข้ามีหลุดจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่มีใครที่จะให้ถูกไปทุกงวดค่ะวันนี้วันที่สี่ กันยายนสองห้าหกห้านะคะสาวดำลงคลิปให้นี่เป็นคลิปที่สองนะคะสำหรับของ อ่าวันงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้นะคะ แต่ว่าได้มีตัวเลขสาวดำก็ถึงจะให้นะคะ อ่าในช่องสาวดำก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะ ฝนตกตลอดค่ะฝนบ้าน FC ของสาวดำตกหรือเปล่าคะ ที่บ้านสาวดำตกโอ้ยเมื่อวานนี้จะไปไหว้ ผลไม้ ปู่ย่าไหว้ไม่ได้เลยท่านผู้ชมฝนมันตกค่ะ ฝนตกแรงมากแต่แรงจนท่วมแรงจนท่วมไอ้นั่นค่ะท่วมอ่า ท่วมกระท่อมสาวดำนะคะ <laughs> น้ำท่วมกระท่อม ถึงแค่เลยค่ะ อ่าสาวที่สาวดำอยู่นะคะ แม่อุ อาจารย์แม่อุบลนี่ไม่ให้มาสองสามงวดแล้วนะคะตั้งแต่ที่ว่าที่ท่านให้มาสูตรใหญ่ไม่เข้า วันงวดนี้ท่านก็ส่งมาให้แล้วเป็นสูตรแค่นี้นะคะ ท่านไม่ได้ให้มาหลาย สองสามงวดแล้วเนาะทีนี้ท่านจะให้เป็นสูตรสูตรอ่า สองสามตัวแค่นี้งวดนี้ก็ลองดูนะคะของอาจารย์แม่อุบลขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ